ขอกราบนอบน้อม สูงสุดถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์กราบนอบน้อมต่อพระแม่ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ที่ดูแลสายปฏิบัติธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะ วันนี้แม่ชีเก้านะคะ ลืมลืมกราบนมัสการนะกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะแล้วก็สวัสดีแม่ชีมัคคาทุกท่านแม่ชีอุบาสิกาและ ผู้ชมผู้ฟังที่รับชมรายการที่อยู่ทางบ้านก็ดีอยู่ที่นี่ก็ดีนะคะ วันนี้ก็เป็นนะคะวันที่ สิบ แปด สิบเก้า วันนี้ก็คือเป็นวันที่สิบเก้านะคะกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ แม่ชีเก้าศศิดานะคะ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมิกราชรุ่นที่หนึ่ง วันนี้ก็ได้รับโอกาสจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะให้ได้น้อมนำพระธรรมในกึ่งพุทธกาล ซึ่งเป็นธรรมะที่องค์พระพุทธเจ้าน้อยนั้น ได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังแดนพระนิพพานนะคะเมืองแก้วเมืองพระนิพพาน เพื่อทูลถามปัญหาธรรมนะเพื่อที่จะได้นำธรรมะ ที่เป็นปัญหาของผู้ปฏิบัติบำเพ็ญในกึ่งพุทธกาล มาเผยแผ่แล้วก็มาแสดงให้ทุกดวงจิตนั้นได้รู้ตื่นรู้แจ้งตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้น วันนี้แม่ชีเก้านะคะก็จะนำธรรมะในหมวดของธรรมจักร กึ่งพุทธกาลนะคะ ธรรมจักรธรรมกึ่งพุทธกาลในบทที่สองร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงธรรม ในเช้าของวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณมหาวิทยาลัยธรรมิกราชนะคะ พระพุทธเจ้าน้อยนั้นได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ยังเมืองแก้วเมืองพระนิพพานนะคะ ได้ทูลถามพระพุทธองค์เกี่ยวกับหนทางในการบำเพ็ญปฏิบัติเพื่อสู่ความพ้นทุกข์ ในนะคะเพราะว่าทุกดวงจิตที่ปรารถนาที่จะปฏิบัติบำเพ็ญสู่ความพ้นทุกข์นั้น ต้องประสบพบเจอกับนะบททดสอบในบางช่วงในบางเวลาคือทุกคนหนีไม่พ้น เมื่อเราบำเพ็ญไปปฏิบัติไปในระยะหนึ่งก็จะมีนะคะบททดสอบเกี่ยวกับวิบากกรรมและอำนาจของกิเลสตัณหาเข้ามาครอบงำมาขัดขวางการปฏิบัติของเรานะคะอันนั้นก็เป็นธรรมดาของผู้บำเพ็ญทั้งหลายที่อาจจะต้องประสบพบเจอนะคะ ทีนี้พุทธเจ้าน้อยนั้นก็ยังสงสัยว่า นะถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติบำเพ็ญ ที่ท่านกำลังบำเพ็ญนั้นต้องพบเจอกับอำนาจของวิบากกรรมและอำนาจของกิเลสตัณหาที่มีพลังมากนะคะมีพลังมากควบคุมเราจนเราแทบจะแพ้นะแทบจะพ่ายแพ้ในเกมของการบำเพ็ญ ก็เลยทูลถามพระองค์ว่าเราจะมีวิธีการต่อสู้อย่างไรทำแบบไหนจึงจะผ่านไปได้นะคะอันนี้นะคะ ก็ผู้ที่ปรารถนาที่จะบำเพ็ญนะคะปฏิบัติบำเพ็ญ ก็เป็นโอกาสดีของเราที่เราจะได้ฟังธรรมะกึ่งพุทธกาลที่พระพุทธองค์นั้นทรงแสดงลงมานะคะเป็นธรรมที่แสดงออกมาสดๆเลยนะคะ เพื่อให้เรารู้แนวทางหนทางว่ามันเป็นธรรมดานะในการที่เราจะ ผ่านออกจากวัฏสงสารเนี่ยเพราะว่ากิเลสก็ดีตัณหาก็ดีกรรมวิบากก็ดีเนี่ยเขาเป็นคู่ต่อสู้ของเราเขาเป็นเจ้าเจ้านายเรามายาวนานวันหนึ่งเนี่ยเราปรารถนาที่จะ ออกจากเขาหนีจากเขาอยู่เหนือเขาเนี่ย เขาไม่ได้ยอมเราง่ายๆเขาไม่ได้ยอมง่ายๆเพราะเขา เราตกเป็นทาสของเขามานาน เพราะนั้นจึงต้องมีการต่อสู้กันนะต่อสู้กัน ทีนี้พระพุทธองค์ท่านก็ทรงแสดงว่าการที่เราจะต่อสู้กับอำนาจของวิบากกรรมที่มันรุนแรงอำนาจของกิเลสตัณหาที่มันมีพลังมากเนี่ย มีอยู่ทางเดียวท่านบอกมีหนทางเดียวก็คือการบำเพ็ญปฏิบัติฝึกฝนจิตนะให้เข้มแข็งให้แข็งแกร่งให้มีบารมีมากๆนะคะถึงจะต่อสู้เขาได้นะ เพราะนั้นพุทธองค์นะก็จึงแสดงธรรมไว้เป็นขั้นเป็นตอนนะคะเป็นธรรมะทั้งเจ็ดประการนะคะ ให้ทุกคนนั้นนะได้มีโอกาสนะน้อมนำไปพิจารณาน้อมนำไปปฏิบัติวันใดวันหนึ่งที่เราปฏิบัติแล้วเราเจอนะคะเจอบททดสอบที่เป็นวิบากกรรมของเรา ที่เราทำไว้มาขัดขวางแล้วก็เจอกิเลสตัณหามาครอบงำคือบางครั้งก็มาพร้อมๆกันเลยทั้งสองอย่างนะทั้งวิบากกรรมทั้งกิเลสตัณหาเข้ามาครอบงำเราพร้อมๆกันแล้วเราจะมีกำลังต่อสู้กับเขาเอาชนะเขาได้อย่างไรนะพุทธองค์นั้นก็ได้แสดงธรรมไว้นะ เจ็ดประการก็ให้พวกเรานั้น มาพิจารณาประการที่หนึ่งดังนี้นะคะ ประการที่หนึ่งนะคะเมื่อเจอกับอุปสรรคปัญหาสิ่งทดสอบต่างๆด้วยอำนาจของวิบากกรรมอำนาจของกิเลสตัณหามาพร้อมๆกัน ลุมเล้าครอบงำเรานะจนแทบจะพ่ายแพ้นะ พระองค์ก็ทรงเมตตาบอกว่าให้เราทำจิตให้ตั้งมั่นนะให้ทำจิตให้ตั้งมั่นมีสตินะต้องมีสติ แล้วก็ให้รู้เท่าทันว่าบัดนี้เรากำลังเจอวิบากกรรมกิเลสตัณหาที่มีกำลังมากนะให้เรารู้ว่าอ๋อเรากำลังเจอ ทั้งวิบากกรรมและกิเลสตัณหามันมีกำลังมากนะมีอำนาจมากนะ เพราะนั้นเราจะทำยังไงดีล่ะที่เราจะให้ชนะผ่านไปได้นะ พุทธองค์ก็บอกว่าเราต้องหาตัวช่วย หาตัวช่วยก็คืออะไรคะ คือการสร้างนะสร้างการทำคุณงามความดีนะเพราะฉะนั้น เราพอจะทำความดีอะไรได้นะก็ต้องรีบทำนะรีบทำรีบสะสมสิ่งนั้นนะท่านบอกว่าถ้าเราจะทำจิตให้สงบตั้งมั่นได้ก็ให้ทำนะฝึกจิตให้สงบตั้งมั่นได้ก็ให้ทำไปนะ หรือพอจะสวดมนต์ภาวนาได้ก็ให้สวดมนต์ไป พอจะฟังธรรมได้ก็ให้ฟังไปนะคะ เพื่อเพื่ออะไรคะเพื่อให้เรานั้นมีพลังด้านที่ดีนะด้านที่ดีเพิ่มพลังด้านบวกให้กับเรามีสติตั้งมั่นนะรู้เท่าทัน สิ่งที่มาทดสอบนะและเข้าใจว่าเรากำลังถูกวิบากกรรมทดสอบ เมื่อเราเข้าใจว่าเรากำลังถูกวิบากกรรมทดสอบนะเราก็ยอมรับนะยอมรับอ๋อเรากำลังถูกทดสอบอยู่นะแล้วก็ทำจิตใจให้ตั้งมั่นนะสงบและให้มีสติปัญญานะรู้เท่าทันเหตุการณ์นะเหตุการณ์ที่มากระทบนะคะ เราหาวิธีทำให้เรามีพลังนะให้มากขึ้นกว่าเดิมนะก็คือการทำความดีไม่ว่าจะเป็นความดีภายนอกความดีภายในนะคะความดีภายนอกก็เราอาจจะทำทานนะคะอาจทำทานหรืออาจจะทำความสะอาดเสนาสนะ สิ่งหนึ่งที่แม่ชีก็ได้รับความเมตตาจากหลวงแม่ตอนที่แม่ชีกำลังเจอบททดสอบนะคะตอนนั้น ก็ มันเหมือนเราจะอยู่เราจะไปนะคะหลวงแม่ก็เมตตาบอกว่าให้ไปทำความสะอาดองค์พระในแดนนิพพานนะ เราก็ทำตามท่านนะคะท่านก็บอกว่า ไปเช็ดไปทำความสะอาดองค์พระในแดนนิพพาน เราก็ไปทำนะมันก็ดีขึ้นนะคะเพราะเราก็ได้อานิสงส์จากการทำความสะอาดองค์พระนะคะ ต่อไปประการที่สองนะคะ ท่านบอกว่าเมื่อเรามีพลังครับเนี่ย เราก็เข้าสู่ประการที่สองนะเราอย่ายอมพ่ายแพ้ใน บททดสอบต่างๆนะเราต้องทำความดีเพื่อเอาความดีมาเป็นพลังบวกมาหนุนกำลังจิตให้เรานะให้เราไปต่อได้ให้เราฟื้นขึ้นมาได้นะคะ ทีนี้พอเรานะ ต่อไปได้นะมีความดีในการนำพาเราให้เราฟื้นขึ้นมาได้นะท่านบอกว่า ต่อไปประการที่สองนะ สิ่งหนึ่งที่จะมาช่วยกอบกู้เรามาป้องกันเราได้จากบททดสอบจากกิเลสตัณหาจากกรรมวิบากอันนี้ ท่านบอกว่าให้เราตั้งมั่นนะตีกรอบให้ตัวเองให้อยู่ในกรอบของศีล ตั้งแต่ ศีลห้านะศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เราสมาทานศีลอยู่ในหมวดใดนะคะเราก็ตั้งใจปฏิบัตินะ รักษาศีลของเรานั้นนะ ให้ ให้ดีนะคะอย่าให้มีรูรั่วรูโหว่ จะไม่บกพร่องในศีลนะไม่บกพร่องด้วยกายคือไม่เอากายไปทำผิดศีลผิดธรรมไม่พูดนะวาจาก็คือไม่พูดสิ่งที่มันจะผิดศีลผิดธรรมใจก็คือความคิดนะเราไม่คิดในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพราะนั้น สิ่งนี้นะคะ ท่านบอกว่าถึงแม้เราจะเจอการบีบคั้นเจอกับบททดสอบที่หนักหนาเพียงใดก็ตามนะคะเราจะไม่ยอมนะคะไม่ยอมขาดจากศีล เพราะศีลจะช่วยปกป้องเรานะคะให้ตั้งมั่นอยู่ในกรอบของความดีนะคะ นะอันนี้นะคะ แม่ชีนั้นนะคะ ก็ เวลาเจอบททดสอบเรื่องพวกนี้นะคะ เราก็จะมีกรรมฐานกองหนึ่งนะกรรมฐานกองหยุดคิดนะคะเพราะว่าความคิดของเราเนี่ยมันเร็วมาก คิดดีคิดชั่วคิดเพ่งโทษคิดไม่ดีเนี่ยมันไปไวมากมันห้ามยาก จะมีกรรมฐานหยุดคิดหยุดคิดนะคะไม่ให้เราฟุ้งซ่านไม่ให้เราปรุงแต่งออกไปนะคะเราก็จะใช้กรรมฐานกองนี้มาช่วยให้เราหยุดคิดนะคะ เมื่อนะคะเมื่อเราใช้ศีลเนี่ยนะคะใช้กรอบของศีลเนี่ยมาเป็น ที่ปกป้องคุ้มครองเราเนี่ยเราตั้งมั่นอยู่ไม่ว่าเราจะโดนบีบคั้นหนักหนาสาหัสเพียงใดนะคะเราก็จะไม่ขาดจากศีลไม่บกพร่องในศีลนะตั้งมั่นอยู่ในศีล ศีลก็จะเป็นเกราะป้องกันเรานะไม่ให้เรานั้นไปทำความชั่วไม่ให้เรานั้นนะถูกทั้ง กรรมวิบากนะครอบงำหรือกิเลสตัณหาครอบงำนะคะ ต่อไปนะคะในประการที่สาม พระองค์ทรงเมตตาบอกว่า ให้เราฝึกฝนตนเองนั้นให้เกิดสติเกิดปัญญานะคะให้รู้ว่าวิบากกรรมที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยเกิดจากผลกรรมอันใด วิบากกรรมในเรื่องใด ควรแก้ไขอย่างไรอ่า อ่า อันนี้จะยกตัวอย่างนะแม่ชีท่านหนึ่งนะคะ พอดีได้คุยกับท่านนะตอนนี้ท่านก็กำลังป่วยอยู่นะคะก็คือแม่ชีนวลรัตน์ของเรานะคะ แม่ชีนวลรัตน์นั้นนะคะ ท่านนั้นนะคะ ก็ได้ฝึกฝนนะคะฝึกฝนสติฝึกฝนปัญญาจากการสวดฟอกจิตจากการ ฝึกสมาธินะคะเวลาท่านฟอกจิตกับนั่งสมาธิเนี่ยท่านก็จะรู้ตอนที่ท่านป่วยอยู่เนี่ยที่ท่านป่วยทรมานเจ็บท้องอยู่เนี่ยท่านก็จะเห็นวิบากกรรมของท่าน ก็คือท่านจะเห็นมีนะคะตอนนี้เห็นเห็นมีปลานะปลาช่อนตัวโตๆนะคะ ถูกชำแหละผ่าท้องนะคะเพราะท่านก็บอกว่านั่นน่ะคือวิบากกรรมที่ท่านเคยอ่ะเคยไปเหมาสระปลาแล้วก็เอาปลามานะคะมาขายมามาชำแหละมาผ่านะคะ มาตากทำเป็นปลาเกลือขายนะเพราะนั้นท่านก็รู้ผลกรรมของท่านว่าตอนนี้ท่านกำลังชดใช้หนี้เรื่อง เกี่ยวกับการ ขายปลาฆ่าปลานะคะ อันนี้ก็ให้เป็นวิทยาธรรมกับ แม่ชีนวลรัตน์นะคะ จะได้มีบุญกุศลตรงนี้นะคะ ส่งแผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็คือ สรรพสัตว์ที่เราได้ล่วงเกินเข้าไปนะคะ ก็ขอให้ได้อานิรับรับอานิสงส์ผลบุญนะคะ ก็ขอให้แม่ชีแม่ชีนวลรัตน์นั้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ ทีนี้ท่านบอกว่าการแก้ไขเนี่ยนะให้เราพอพอเรารู้แล้วอย่างอย่างแม่ชีเนี่ยแม่ชีนวลรัตน์ท่านก็รู้นะคะ ท่านก็พยายามนะขอขมากรรมนะคะ ขอขมากรรมพระองค์บอกว่าให้ขอขมากรรมนะ ขอขมากรรมต่อสรรพสัตว์ แล้วก็ อธิษฐานจิตว่าเราจะอยู่ตั้งใจทำความดีอยู่ในกรอบของศีลทำสมาธิปัญญานะคะทำความดีไปเรื่อยๆสวดมนต์นะคะพระพุทธองค์บอกว่า สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ แล้วก็หยาดน้ำส่งบุญให้เรื่อยๆนะคะ หรือว่าหาวิธีทุกอย่างแล้วก็ยังช่วยอะไรไม่ได้นะ ไม่ได้มากเท่าไหร่นะท่านก็บอกว่าควรทำจิตให้ว่างให้สบายนะคะปล่อย ปล่อยมันไปมั่งก็ได้ช่างหัวมันมั่งก็ได้นะคะแค่ยอมรับสภาพไปแล้วกายจะเจ็บป่วยก็ยอมรับสภาพไปจะลำบากเพียงใดก็ยอมรับสภาพไปนะคะทำจิตทำใจให้เฉยๆนะให้เฉยๆไปเพราะจะต้องชดใช้เขานะคือมันเป็นสิ่งที่ต้องชดใช้เขานะอันนี้ก็เหมือนให้เราเฉยๆปล่อยวางไปเมื่อเราทำแล้วมันยังยังไม่ดีขึ้นนะคะเราก็ไม่รู้ทำไงก็คือปล่อยวางไปนะคะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดขึ้นไปก็แค่ยอมรับมันไปนะคะ ต่อไปประการที่สี่นะคะ ประการที่สี่ก็พิจารณาทบทวนให้รู้นะให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจว่า กิเลสที่เข้ามาครอบงำเราอยู่คือเชื้อกิเลสตัวไหนเมื่อกี้เป็นผลของกรรมนะคะข้อที่สี่นี่เป็นเชื้อของกิเลสนะคะ เชื้อกิเลสตัวไหนที่เข้ามาครอบงำเรานะให้เราพิจารณาให้รู้ให้เห็นให้ได้นะคะว่าเป็นเชื้อความรักความโลภความโกรธนะหรือเชื้อความหลงนะความอยากความไม่อยากนะเชื้อตัวไหนที่มันโดดเด่นนะคะให้เรานะให้เรารู้แล้วก็หาวิธีนะคะหาวิธีเขาเรียกว่าทำลายเชื้อตัวนั้นด้วยการทำสมาธินะคะทำลายทำลายเชื้อด้วยการทำสมาธิคือให้จิตตั้งมั่นนะคะ เพื่อที่จะได้นะทำให้จิตใจสงบตั้งมั่นเพื่อให้เรารู้เท่าทันว่านะว่าเราถ้าเรามีเชื้อความโกรธเนี่ยเราเห็นเชื้อความโกรธท่านบอกเราจะสลายเชื้อความโกรธได้ก็ต้องนะคะฝึกนะฝึก ฝึกความเมตตานะฝึกฝนให้จิตของเรามีความเมตตานะ ถ้าเรามีเชื้อความโลภนะ ก็ให้เรารู้เท่าทันว่าสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ของเราไม่ไม่ใช่ของเราไม่มีอยู่จริงไม่จีรังยั่งยืนนะคะไม่มีอะไรเป็นของเราที่เราจะครอบครองได้ในโลกใบนี้เราแค่มาอาศัยอยู่ชั่วคราวนะคะ เราก็มีตามบุญตามวาสนาและทุกสิ่งทุกอย่างก็จากไปแม้แต่ร่างกายของเรา เราก็ยังครอบครองไว้ไม่ได้ เพราะนั้นให้เราเห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้นะคะ ถ้ามีเชื้อของความรักเชื้อของราคะเนี่ยเราก็แก้ด้วยอสุภกรรมฐานก็คือด้วยอาการสามสิบสองนะพิจารณานะคะว่าร่างกายนี้มันไม่สวยไม่งามนะประกอบข้างมองไปข้างในก็มีตับไตไส้พุงอาหารเก่าอาหารใหม่นะคะเราก็พิจารณาถึงความไม่สวยไม่งามของร่างกายนะคะ ถ้าพยายามแล้วยังเอาชนะไม่ได้นะก็ให้วางเฉยให้อุเบกขาไปเห็นเป็นธรรมดาเพราะเราเนี้ยอยู่กับเขามานานนะ มันเคยครอบงำเรามาตั้งนานนะชนะไม่ได้ในตอนนี้นะเราก็ทำความดีต่อไปนะอย่าหยุดทำความดีนะ เราก็ปฏิบัติอยู่ในกรอบของศีลธรรมสมาธิปัญญานะความดีภายนอกภายในประกอบกันเข้าไป เมื่อวันหนึ่งนะกำลังนะกำลังของเรามีมากกำลังความดีกำลังจิตของเรามีมากเนี่ย เราก็จะสามารถชนะเขาได้ในที่สุดนะคะ ต่อไปเป็นธรรมในประการที่ห้านะคะ ธรรมในประการที่ห้าเนี่ยเราทำมาทุกอย่างแล้วนะตั้งแต่ประการที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยไม่สามารถเอาชนะได้นะก็ให้ไปปรึกษาครูบาอาจารย์นะขอความเมตตาจาก ท่านให้ช่วยชี้ทางบอกทางแก่เรานะคะเมื่อเราได้รับคำชี้ทางบอกทางจากครูบาอาจารย์แล้วนะให้เรานั้นเร่งรีบแก้ไขตามนะตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์นะ ให้ทำนะตั้งใจทำอย่างจริงจังนะหรือว่า ถ้า บางครั้งเราอาจจะพูดคุยกับผู้บำเพ็ญปฏิบัติอยู่ด้วยกันที่เราคิดว่าเขาจะสามารถนะคะแนะนำเราได้นะเราก็ขอคำแนะนำจากเขานะคะแล้วเราก็นำไปแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะคะอย่างจริงจังนะคะ อันนี้นะคะประการที่ห้า ต่อไปประการที่หกนะคะ ประการที่หก เมื่อเราทำทุกวิถีทางนะทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะหนึ่งถึงห้าแล้วนะก็ยังไม่ดีขึ้นนะ ก็ให้วางเฉยไปปล่อยวางทุกอย่างไป และพิจารณาตามนี้ว่ากรรมก็ดีกิเลสก็ดี กายก็ดีชีวิตก็ดี ปัญหาก็ดีหรือสิ่งที่ดีก็ตาม ทุกสรรพสิ่งล้วนแต่เป็นสิ่งสมมุติทั้งนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรานะคะก็ให้เราพิจารณาเช่นนี้ไปนะพิจารณาตามความเป็นจริงเช่นนี้นะคะ เรานะคะไม่ควรน้อมเอามาเป็น ตัวนะมาเป็นตัวตนของเราเป็นของเรานะคะ เพราะว่าทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุนะคะเป็นไปตามเหตุนะดับไปตามเหตุ ทุกสรรพสิ่งเป็นของสมมุตินะ เพราะมันไม่มีอยู่จริงเดี๋ยวเราก็ไปทุกอย่างเราไม่ไปก่อนนะก็ เข้าของสิ่งของก็ไปก่อนคนอันเป็นที่รักบางทีก็ไปก่อนบางทีเราก็ไปก่อนเพราะนั้นมันไม่มีอะไรนะจีรังยั่งยืนนะคะทุกสรรพสิ่งเป็นสมมุติทั้งนั้นเลยนะสุดท้ายก็ว่างเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราไม่ควรน้อมมาสู่ตนว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา สิ่งนี้เป็นของเรา เราไม่มีตัว ไม่มีตน ไม่มีเรา ไม่มีเขานะ เพราะฉะนั้นก็ให้เราพิจารณาไปเช่นนี้นะ แล้วจะมีนะคะ แล้วจะมีวิบากกรรมมีกิเลสเข้ามาครอบงำเราได้อย่างไรนะคะ เพราะเราไม่มีตัวไม่มีตนแล้วเนี่ย ให้เราสลายตัวตนไป ทุกสรรพสิ่งไม่มีอยู่จริงนะ ทุกสรรพสิ่งว่างเปล่า ทุกสรรพสิ่งเป็นสิ่งสมมุติเท่านั้น ทั้งรูปทั้งนาม รูปก็คือสิ่งที่เรามองเห็นจับต้องนะ จับต้องมองเห็นได้นะ ด้วยตานะ ด้วยตาด้วยสัมผัสของเราเนี่ย รูป นาม นามก็เป็นสิ่งที่เราจับต้องมองเห็นไม่ได้ แต่ก็มันก็มีอยู่นะ ทั้งรูปทั้งนาม ทั้งตัวเรา ทั้งตัวเขา ตัวบุคคล ทั้งสิ่งของนะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสมมุติทั้งนั้น ให้เราพิจารณาเช่นนี้นะ พิจารณาให้เห็นเช่นนี้ พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้ เราก็จะใช้วิชาสลายตนนะ ก็เมื่อไม่มีอะไรแล้วเนี่ย มันก็คือความว่างเปล่านะ ไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีอะไรเป็นของเรานะ ไม่มีอะไรที่จะมาครอบงำเราอีกแล้ว เพราะเราไม่มีตัวไม่มีตน เนี่ยเข้าสู่วิชาวิชาสลายตัวตนนะคะ เมื่อเราสามารถสลายตัวตนได้แล้ว จิตของเราก็จะไม่แบกรับปัญหานะคะ และทุกข์ต่างๆมาเป็นเรามาเป็นของเรา เมื่อเราผ่อนคลายนะคะ เบาสบายแล้วนะ จิตของเราจะตั้งมั่นทรงพลัง เกิดพลัง เราก็ค่อยกลับไปแก้ไขสมมุติทั้งหลายให้เป็นไปตามสมมุตินะ จัดสรรทุกอย่างให้เป็นไปตามเหตุนะ สิ่งใดจัดสรรไม่ได้นะ เราก็ปล่อยนะ เขาเรียกว่าปล่อยวางไปนะ ปล่อยวางไปตามเหตุ การข้ามกำแพงได้อย่างแท้จริงก็คือการข้ามโดยไม่มีตัวตนนะ กำแพงก็คืออุปสรรคนะคะ ที่มาขวางเส้นทางนิพพานของเรานะคะ ก็คือกิเลสตัณหาหนี้กรรมวิบากกรรมทั้งหลายนะคะ เพราะนั้นเราจะข้ามกำแพงได้ก็คือการไม่มีตัวไม่มีตนนะคะ ต่อไปนะคะ ทำในประการที่เจ็ดนะ ท่านบอกว่าให้พิจารณาพิจารณาดูความไม่เที่ยงแท้ของทุกสรรพสิ่งนะ เมื่อเราพิจารณาดูแล้วนะ ความไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่งเนี่ย ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุ แล้วก็ทุกสิ่งเนี่ยเป็นไปตามเหตุ แล้วก็ดับไปตามเหตุนะ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ทุกอย่างก็ผ่านไปนะ ที่ผ่านมาเราก็ทนมาได้แล้ว เราว่าหนักหนักหนาสาหัสสากันแล้วชีวิตที่ผ่านมาเราก็ยังผ่านมาได้ยืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวณวันนี้ทุกอย่างที่เราเจอบททดสอบนะ ความทุกข์นะ ทุกกายทุกใจหรือสิ่งใดๆก็ตาม เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่มีอะไรต้องเป็นอะไรอีก เมื่อเราพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้ จิตนั้นก็จะคลายจากความทุกข์ คลายจากความวิตกกังวลนะคะ คลายจากความยึดมั่นถือมั่นนะคลายจาก การที่จะไปยึดเอาถือเอานะ อะไรมาเป็นอะไรนะ เพราะนั้นเมื่อจิตมันคลายจากความยึดมั่นถือมั่นไม่ไม่เอาอะไรแล้วนะไม่เอาอะไรมาเป็นอะไรแล้ว จิตก็จะเบาสบายนะเกิดความรู้ตื่นรู้แจ้งเข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริงนะ เมื่อเราปล่อยวางได้เช่นนี้นะเบาสบายได้เช่นนี้เนี่ย ท่านก็บอกว่าให้ชาร์จพลังให้พอนะชาร์จพลังให้จิตนะเติมพลังให้เต็มนะเติมพลังให้จิตให้เต็มนะ เราก็จะมีปัญญานะคะที่จะกลับไปแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ จิตจะมีกำลังอยู่เหนืออำนาจของกรรมอยู่เหนืออำนาจของกิเลสนะ ที่เข้ามาทดสอบทดลองเรานะเราก็จะข้ามผ่านไปได้นะเราก็จะสามารถต่อยอดนะ ทำคุณงามความดีปฏิบัติต่อไปได้ ก็ไม่สอบตกนะคะเป็นเช่นนี้เลยนะเพราะฉะนั้นนะคะธรรมะนะก็ครบแล้วทั้งเจ็ดประการนะคะวันนี้นะคะ แม่ชีก็ขออาราธนานะคะพลังพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี พลังแห่งคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจากฟ้าเบื้องบนแดนพระนิพพานพลังแห่งคุณงามความดีทั้งหลายของเราพระพุทธพระโพธิสัตว์จงมาเป็นพลวะปัจจัยค้ำหนุนดวงจิตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกายทิพย์กายหยาบทุกๆดวงจิตนะคะให้ได้พ้นทุกข์พ้นภัยพ้นเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารสู่พระนิพพานทุกๆดวงจิตเทอญ
หันธมยังอุทิสนา อาคาทายโยพนามเส
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตาราอาจาริยุปการาจามาตาปิตาจายาตากาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาปรมามาราชาอินทาจตุโลกปาราชาเทวตายโมมิตามานุสาจามัจจตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกาตานิเมสุขังจาติวิทังเตนตุกิปังปาเปทะโวมาตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจากิปาหังสุรเพเทวตานุปาทานาเชทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโต
มะมะนาสันตุสัพพะทาเยวะยัตถาชาโตภะเวภะเวอุชุติตังสติปัญญาสันเลโควิริยังหินามาลาลาพันตุโนปาสังกาตุญจวิริเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจัสังโฆนาโทตาโรมะมะเตโสตามานุภาเวนะ มาโลกาสังลาพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะ มาโลกาสังลาพันตุมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มาตาปิตุคุณังอาหังวันทา มิ คารุอุปัชฌา จาริยาคุณังอาหังวันทา มิ